เร็วดิเดี๋ยวก็มีคนมาเห็นหรอก
ก็บีบอยู่นี่ไง ไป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 เร็วไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ย ทำงานมันมีแรงหน่อยดิวะ แม่งเอ้ยไม่ได้เรื่องวันนี้พวกมึงสองตัวมันต้องเอาค่าแรงนะเว้ย
คุณตุลคะอย่าทำแบบนั้นเลยนะคะ
ขอร้องนะครับวันนี้ ผม
ตุ่นค่ะ พอดีว่าซินนี่ทำกับข้าวให้คุณตุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
แหม น้องซินนี่น่ารักกับพี่ตลอดเลยนะพี่กำลังหิวอยู่พอดีเลยงั้นเดี๋ยวเดือนเนี้ยพี่เพิ่มค่าแรงให้นะจ๊ะ
อีซินอี ขี้ประจบสอพอ เอาอะไรไหมมึง
นี่ค่ะ กินเยอะๆนะคะคุณตุ่นซินนี่ทำสูตรฝีมือให้เลยนะคะ <laughs> งั้น เดี๋ยวซินไปเอาน้ำมาให้คุณตุ่นนะ
น้องซินนี่น่ารักจังเลยนะ ไหนลองมาชิมฝีมือน้องซินหน่อยสิจ๊ะ มันเค็มจังเลยวะ แหละ โอ้ยนี่ก็ใส่มะนาวมาทั้งถั่วเลยเหรอโอ้ย
มันยังไม่จบแค่นี้หรอกไอ้หน้าเลือดเอาน้ำไปให้มัน
ใส่เยอะขนาดเนี้ย ไส้มันไม่ทะลักเลยเหรอ ไปไป เสียครับ พี่ซินให้เอาน้ำมาให้ครับ
เออขอบใจ เออ โอ้ อู้ อู้ อุ้ยมึง ข้าศึกจะบุกอู้ อู้ อู้
คุณตุ่นค่ะคุณตุ่นเป็นไงบ้างคะฝีมือซินนี่อร่อยไหมคะ
อู้อู้ อร่อยกับผีอะดิปล่อยกูยังไม่เช่
แหมคุณต้น อร่อยถูกปากละสิ <laughs> ฝีมือซินนี่มันจะไม่อร่อยได้ยังไง น้ำน้ำน้ำ เปรี้ยวจังวะ โอ๊ย อ้า อ้า อ้า
แบมือ นี่